กับข้าวมาแล้วเจ้า
เออค่ะ
มาแล้วเจ้า
เออ นี่อะไรอะคะ
อ๋อ นี่ตำมะนุนเจ้า แล้วก็แคบหมู แล้วนี่แกงหน่อนะเจ้า
พวกเรา กินอาหารแบบนี้ไม่ได้หรอกค่ะ พอจะมีเป็นพวก สเต็กแบบนี้ไหมคะ
ใช่ครับ
อาหารฝรั่งอาหารยุโรปแบบนี้ค่ะ
มันดู สกปรก กลิ่นก็ มัน นี่เหรอบี
ใช่ นี่แหละ สวัสดีเจ้
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
า ปีจือแจงนะเจ้า ยินดีต้อนรับน้องสองคนที่จะมาเซ็นสัญญากับหมู่บ้านของเฮานะเจ้า ปี้เป็นตัวแทนของหมู่บ้าน เดี๋ยวเจ้านี้นะเจ้า ปี้จะปาน้องอ่ะไปแอววัดก่อน แล้วเดี๋ยวมาตอนอ่ะเฮามากินข้าวตอนกันที่นี่นะเจ้า กินข้าวแล้วอ่ะเฮาก้อยมาอู้เรื่องเซ็นสัญญากับแม่ครูนะเจ้า เพราะแม่ครูอ่ะเจ้านี่เปิ้นมีประชุมเจ้า
ได้ค่ะ
ได้ครับ
เจอน้องสองคนตังนี้เลยเจ้า
ค่ะ
ที่นี่วัดโลกโมลีนะเจ้า เดี๋ยวเฮาอ่ะจะเอาดอกไม้เนี่ยไปถวายพระประธาน เดี๋ยวตวยข้าเจ้ามาเลยนะเจ้า
ค่ะ
วัดนี้นะเจ้า ชื่อวัดโลกโมลี เป็นวัดเก่าแก่ของเจียงใหม่ เดี๋ยวปี้จะปาไปปักตุงนะเจ้า ถวายเป็นพุทธบูชา เดี๋ยวเชิญตรงนี้เลยนะเจ้า ตวยมาเลยนะเจ้า
ค่ะ
เจอเลยเจ้า เจอนั่งเลยเจ้า เจอนั่งเลยเจ้า
อ่า นั่งพื้นตรงนี้เลยเหรอครับ
เจ้านั่งเลยเจ้า อันนี้เจ็ดปัดกวาดเจ็ดถูหมดแล้วนะเจ้า
ไม่มีเก้าอี้ดีๆหรือว่า อะไรดีๆให้นั่งเลยเหรอคะ
สุมาเจ้าเจ้า อันบะหมี่อะเจ้า เดี๋ยวนั่งไปก่อนนะเจ้า เดี๋ยวข้าเจ้าจะไปเอาน้ำเย็นๆมาให้กินเจ้า
ค่ะ
อะไรเนี่ยร้อนก็ร้อนเก้าอี้ดีๆก็ไม่มีให้นั่ง
นั่นน่ะสิแก ฉันมานั่งกับพื้นเนี่ยนะ
แกดูบรรยากาศสิ
น้ำเย็นมาละเจ้า น้ำฝนเย็นๆเลยเจ้า
น้ำอะไรนะครับ
น้ำฝนเจ้า
น้ำฝนกินได้ด้วยเหรอคะ
ที่นี่เพิ่นก็กินน้ำฝนกันหมดนะเจ้า เย็นนะเจ้า จื่นใจขนาดเจ้า
ค่ะ
ครับ
รอกำเดียวนะเจ้า เตี่ยงละกินข้าวตอนด้วยกัน หมู่ข้าเจ้าแม่บ้านแป่งกับข้าวไว้ฮื้อ เดี๋ยวข้าเจ้ายกมาฮื้อนะเจ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ หวีบีแกดูสิสกปรกอ่ะ
กินได้หรือเปล่าเนี่ย
ฉันไม่กินหรอกนะแกกินเลยแกกินเลย
แก เขากินน้ำฝนกันด้วยเหรอ เฮ้ย ฉันไม่กล้ากินอ่ะ
น้ำล้างมือยังดีกว่านี้อีกมั้งเนี่ย จริงนี่
อะไรกัน
กับข้าวมาแล้วเจ้า
ค่ะ
มาแล้วเจ้า
เออ นี่อะไรอะคะ
อ๋อ นี่ตำมะนุนเจ้า แล้วก็แคบหมู แล้วนี่แกงนอนะเจ้า
เออ ขอโทษนะคะ พวกเรา กินอาหารแบบนี้ไม่ได้หรอกค่ะ พอจะมีเป็นพวก สเต็กแบบนี้ไหมคะ
ใช่ครับ
อาหารฝรั่งอาหารยุโรปแบบนี้ค่ะ
ใช่อาหารแบบนี้พวกเรากินไม่ได้จริงๆครับ คุณแจงครับพวกเราเป็นแขกของคุณแจงนะครับ พวกเราจะมาเซ็นสัญญาคุณแจงให้พวกเราทานอาหารแบบนี้เหรอครับ ทานไม่ได้จริงๆครับคุณแจง เอาไปเปลี่ยนได้ไหมครับ
ใช่ค่ะช่วยเปลี่ยนให้พวกเราได้ไหมคะคุณแจง
เปลี่ยนก็เจ้า เอาตำนี้ สเต็กบะหมี่อะเจ้า กินอาหารบ้านเฮาเนี่ยบอสมุนไพรตั้งนั้นเลยนะเจ้า กินแล้วบ่อ้วนเลยนะ
มันดู สกปรก กลิ่นก็ มัน
แม่ครูเจ้าแม่ครู อัน อัน หมู่คนกรุงเทพเนี่ยเจ้าเปิ้นมาเซ็นสัญญาแล้วเปิ้นกินข้าวเฮามาได้อะเจ้า แม่ครู
เป็นได้กินมาได้ คนเกิดที่อเมริกากะ
เออ
ตัวสองคนเป็นคนบ้านไหน
เออเป็นคนกรุงเทพค่ะ
ใช่ครับพวกเรามาจากกรุงเทพครับ
จะไปมาหัววอก อู้ไทยสากเมืองกู้กำกรุงเทพอะหยัง พอหน้าแต่ละคนเนี่ย บะไก่จากเวงจังใหม่เนี่ยคนบ้านไหนกันแน่ บอกมาดีๆ จะไปคิดแต่งมาอู้ คนบ้านไหน
คนเชียงดาวครับ
เจียงดาวแล้วอีน้อยนี่เหรอคนบ้านไหน
คนพร้าวค่ะ
นี่ ไม่ใช่คนพร้าวค่ะคนพร้าวต้องพูดอย่างนี้ เป้า ถึงจะถูก สู่เขาจะไปมาสลิด มันจะเกิดอเมริกาเป็นคนเมืองตึงแต๊กอย่างกินกับข้าวเมืองมาได้ นี่แกงนอนี่ นี่ คนเฮานะเกิดที่ไหนไปเจริญเติบโตที่ไหนบ่ว่าจะมั่งมีร่ำรวยขนาดไหนนะ ก็บ่ได้ลืมรากเหง้าตัวเก่า แจงนี่อย่างน่ะ
จัดดอกเจ้าแม่คร
อื
ู
มงามแต่เนี่ยแจงก็เดี๋ยวจะมีละอ่อนสองคนนะจะมาดูงานแล้วลวดเซ็นสัญญาฝากแจงพ่อเขากำเนอะแล้วก็ปาเขาไปแอววัดแล้วเมื่อตอนนี้ก็ซอกข้าวตอนอย่างให้เขากินกำเลี้ยงข้าวเขากำแล้วเดี๋ยวแม่ครูปิ๊กมา
ได้เจ้าแม่ครูแต่เปิ้นลุกตังใดมาเจ้า
ก็คนต่ำบ้านเขาเนี่ยก้าพอนามสกุลกับธรรมไก่เจียงใหม่นี่ถ้าใดอะ
กับข้าวเมืองก็ได้เนาะแม่ครูเนาะ
กับเข้าเมืองเนี่ยเหมาะจะตายเนี่ยฝากพอดูแลเปิ้ลกำแล้วก็เดี๋ยวแม่ครูจะปิ๊กมานะ
ได้เจ้า
ไปละบ่เป็นหยังถ้ากับข้าวเมืองกินบ่ได้อู้เมืองก็บ่ได้กับบ่ถ้าเซ็นสัญญากันละ
เออกินละเจ้ากินละเจ้า <laughs> กินจ้างเจ้าขอจิ้มต่ำมันนุนหน่อยเนอะแม่ครู
กินเลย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 
เนี่ยเหมาะจะตาย
ขอกินน้ำก่อนเนอะ
อืม
อืมนะ
ต่ำมันนุนลำแตะลำหว่าเจ้า
น้ำฝนที่นี่ก็เย็นเย็นเนาะ
น้ำฝนนี่นะเอาไปกรองเอาไปต้มเรียบร้อยแล้วนะบ่ต้องกลัว
อืม
มันมีเชื้อโรคแน่นอน
เย็นเหรอบ้านเขาก่อน
เย็นหรือเจียงดาวคนแต่
เออเจียงดาวนะกะ
ลำขนาดเจ้า
แกงนอนี่หวานเนอะ
อืมหวานหวานแต่เจ้า
อืม